งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 พระราชทานครูอาวุโส ณ ศาลาดุสิดาลัย วันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 60 ปีมีคุณค่า น้อมวันทามุทิตาจิต คุณครูปรียนันท์ ดวงแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สำเร็จการศึกษาประถมต้น ป.4 จากโรงเรียนบ้านป่าเป้า ประถมปลาย ป.7 จากโรงเรียนประถมปลายดงเย็น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศ. 3 จากโรงเรียนดงเย็นพิทยาคาร และเป็นศิษย์รุ่นแรก ระดับมศ. 4 มศ. 5 จากโรงเรียนสว่างศึกษา ปัจจุบันคือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อำเภอสว่างแดนดิน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยคณาสวัสดิ์มหาสารคาม สาขาภาษาอังกฤษ โทไทยคนดีศึกษา ปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาบริหารการศึกษา บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2530 ที่โรงเรียนบ้านนาสิงห์ สังกัด สปจ.บึงกาฬ สปจ.หนองคาย วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 ครูโรงเรียนบ้านท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ครูโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 ครูโรงเรียนบ้านดงแสนสุข อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนดงเย็นพิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของ ก็ด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน